ตัวช่วยตบสาวไทย ลุยบราซิล รอบชิงชนะเลิศ สนามประเทศไทยมีใครบ้าง ศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ ไทยบราซิล ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมีใครบ้าง ตัวรับอิสระสุภัตราไพโรธ เซตเตอร์ ณัฐนิชาใจแสน บอลสั้น วิมลรัตน์ธนพันธ์ บีหลัง ธนชาสุขสด หัวเสา วิภาวีสีทอง ดลพรสินโพ กติกาแก้วพิน นอกนั้นคือตัวหลักและตัวแม่ครบทีม มาส่องอันดับโลกของไทยบราซิล ไทยอยู่อันดับ สิบสี่ ของโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสามแปด คะแนน ในขณะที่บราซิลอันดับหนึ่งของโลก สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าเก้า คะแนน ผลงานการแข่งขันรอบล่าสุดไทยบราซิล ไทยแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า